ที่เกาะสมุยนี่มีต้นมะพร้าวเยอะอันนี้จะ ส่วนมากก็จะเป็นคนสอยมะพร้าวนะแต่ว่า มันมีมะพร้าวบางต้น ที่สูงเกินกว่าที่คนจะสอยได้เนี่ยก็ให้ลิงขึ้นไปเก็บนะให้ลิงขึ้นไปเก็บ แต่คราวนี้ลิงที่จะเก็บมะพร้าวได้เนี่ยต้องเป็นลิงที่เก่งนะแล้วก็ต้องมาฝึกฝนก่อน ต้องมาฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝนตั้งแต่เล็กเนี่ย พอเราฝึกฝนตั้งแต่เล็กปุ๊บ ลิงเนี่ยมันก็จะเก็บมะพร้าวได้ ช่วงตั้งแต่ที่ว่าพอฝึกเป็นปุ๊บ พอจะ ไปเป็นหนุ่มปั๊บมันจะเก็บไม่ได้แล้วมันจะดื้อลิงมันจะดื้อที่เกาะสมุยก็จะ ใช้ไม้ไผ่นะใช้ไม้ไผ่แล้วก็เขาเรียกไผ่ไม้ไผ่บางจะเป็นต้นยาวๆที่มีมันจะ สูงแล้วก็ ลำต้นจะตรงแล้วก็เบาใช่ไหมเวลาเรามาตัดมาแล้วมาปล่อยไว้แห้งเนี่ย มันก็จะแข็งแรงแล้วก็มันก็จะทนแล้วก็ มันก็ไม่ใหญ่ลำต้นจะไม่ใหญ่แต่มันสูงเป็นหลายเมตรเป็น 5-6 เมตรนะ แต่ละต้นเนี่ยมันสูงก็สามารถเก็บมะพร้าวได้ คือจะแล้วที่ปลายของไม้จะเป็นตะขอสำหรับเกี่ยวลูกมะพร้าวให้หล่นลงมานะ อันนี้ ก็จะเก็บเป็นสวนเป็นเยอะเพราะสมัยก่อนเนี่ยจะที่เกาะสมุยจะมีแต่สวนมะพร้าวทั้งนั้นเลยนะเป็นสวนมะพร้าวเป็นเยอะมากที่สุดในโลก ต้นมะพร้าวเยอะนะแล้วอันนี้ก็แต่อันนี้เมื่อต้นที่มันแก่จัดมันก็จะสูงมากสูงมากบางทีสอยไม่ถึง หรือว่าไม้บางทีเตรียมไม้มาไม่ถึงที่จะสอยมันได้อันนี้ก็เพื่อจะได้เก็บลูกมะพร้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เลยต้องใช้ลิง ใช้ลิงขึ้นมาช่วยแรงเราอีกทีนึง แล้วก็เอาลิงขึ้นไปเก็บ เพื่อจะได้เก็บมะพร้าว ทุกต้นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งสวนนะอันนี้ลิงเนี่ยก็ต้องฝึกฝนนะต้องฝึกฝนมันนะฝึกฝนมันจน ฝึกมาให้จนมันชำนาญให้มันรู้ว่า ลูกไหนเป็นมะพร้าวแก่ลูกไหนเป็นมะพร้าวอ่อนนะพอลิงขึ้นไปปุ๊บ ถ้าเราฝึกไว้มันจะรู้เลยมันจะรู้ว่าเป็นลูกแก่ ลูกแก่หมายถึงว่ามะพร้าวที่เปลือกสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วก็หรือว่าลูกที่ว่า แก่จัดมันได้ พอเขย่าแล้วได้มีเสียงน้ำดังมีเสียงน้ำดังก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยก็แปลว่าลูกนั้นสุกแล้ว ลิงมันจะรู้เลยมันจะฝึกมาอย่างดี มันรู้มันก็ไปเก็บมาบิดลงมา ก็ เราได้ก็ได้ประโยชน์แปลว่าลิงก็มีส่วนช่วยก็ไม่ได้ใช้งานถ้าเป็นลิงหนุ่มแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะ ก็เลยต้องเลี้ยงกันใหม่ต้องเลี้ยงกันตั้งแต่เล็กอีก ตั้งแต่เล็กอีก ตั้งแต่เล็กอีกแล้วก็มาใช้งาน ก็แต่ว่าตอนนี้ก็ ที่เกาะสมุยก็มีศูนย์ลิงนะศูนย์ลิงก็สำหรับฝึกลิงสำหรับ เอาลิงมาโชว์อะไรต่างๆเนี่ยก็เชิญมาชมมาเที่ยวชมที่เกาะสมุยได้ครับนะ